ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สวัสดี วันนี้นะครับผมก็อยากจะมา พูดถึงและทำความรู้จักนะครับทำความรู้จัก มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำ วิดีโอหรือทำคลิปเรื่องข้าวแตกกอนะครับก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งสนใจนะครับ ท่านสนใจ เรื่อง ข้าวนะครับ เรื่องพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ ผมก็ได้ตอบไปละนะครับก็อยากจะให้รายละเอียดให้ให้ศึกษารายละเอียดก็ถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้บังเอิญผมก็นึกขึ้นได้นะครับนึกขึ้นได้ก็ ผม ก็ได้บอกไปว่าผมจะมาทำวิดีโอให้ให้ดูนะครับ แล้วเผื่อว่ามันจะเป็น ผมคิดว่า เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอีกหลายท่านหลายคนนะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะได้รู้รายละเอียด ที่แน่นอนนะครับก็ถ้า ต่อไปในรายเนี้ยนะครับรายละเอียดมันก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ในเมื่อท่านผู้ชมถามมานะครับผมก็ตอบให้นะครับแล้วผมก็ จะทำเป็นวิดีโอให้นะครับก็ คงจะมี ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายหลายหลายคนนะครับหลายท่านหลายคนเลยนะครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับท่านผู้ชมเนี้ยนะครับ ก็คงไม่ควรพลาด นะครับ คลิปนี้หรือวิดีโอนี้นะครับสำหรับ ท่านใดที่คิดจะปลูกข้าวนะครับคิดจะปลูกข้าวไม่ว่าข้าวพันธุ์อะไรก็ตามนะครับ <coughs> ในเมื่อพื้นที่ของเราเนี้ยนะครับที่ซึ่งยังไม่มีใครปลูกนะครับเพิ่งยังไม่มีใครปลูก และที่เรายังไม่เคยเห็นเนี้ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่านะครับก็เหมือนที่ผมได้ตอบไปแล้วนะครับให้ศึกษารายละเอียดก่อนก่อนที่เราจะลงมือปลูก ก่อนที่เราจะทำนะครับ ซึ่งมันจะไม่ทำให้เราเกิดความผิดพลาดนะครับเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ครับทีเนี้ยผมจะมาพูดถึงว่าตอนข้าวเขี้ยวงูเนี้ยนะครับ ถามว่านะครับ มันเป็นข้าวทำได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับนาปีและนาปังนะครับ แต่ท่านต้องให้เข้าใจชัดๆฟังผมพูดนะครับไม่เข้าใจก็ฟังให้ให้เข้าใจนะครับ ครับซึ่งมันทำได้ทั้งนาปีนาปังนะครับ แต่ นาปังเนี้ยนะครับแถวบ้านผมเนี้ย ส่วนมากแล้วเขาจะทำก่อนนะครับทำก่อน วัน ผมให้ ก่อนวันที่สิบห้าของมกราของทุกปีนะครับของทุกปี นะครับของทุกปีที่บ้านผมเนี้ยนะครับเขาทำเขาทำกันอย่างนั้นนะครับ แต่ ข้าวพันธุ์เนี้ยนะครับ มัน ซึ่ง เป็นพันธุ์ข้าวถ้าเปรียบ ง่ายๆนะครับก็เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนมะลิอย่างนั้นนะครับจะเป็นคล้าย ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอย่างนั้นนะครับ บางครั้งที่เราปลูกไปเนี้ยนะครับมันอาจจะ ไปเป็นข้าวปีเลยก็ได้มันอาจจะไม่ออกรวงนะครับมันอาจจะไม่ออกรวงนะครับนี่ผมถึงนึกขึ้นได้ผมถึงจะมาทำเป็นวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ ได้รู้และได้เข้าใจนะครับ มันอาจจะไม่ออกรวงถึงจะทำเป็น ข้าวหังนาปีนาปังก็จริงนะครับแต่บ้านผมนี่เขาปลูกเพียงแค่นี้นะครับ ไม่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 ได้เกินนี้ก่อนวันที่สิบห้า ของ ทุกปีนะครับของเดือนมกรานะครับของเดือนมกรานะครับ นี่ผมถึงต้องต้องย้ำนะครับ ที่ท่านที่จะปลูกเนี้ยนะครับ ให้ให้ให้เข้าใจตามนี้นะครับ แต่ว่าผมจะหาผมจะบอกว่าแล้วพันธุ์ซื้อที่ไหนนะครับ พันธุ์นี้นะครับ ส่วนมากข้าวพันธุ์นี้เขาจะปลูกแถวภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือเลยโด่งดังนะครับโด่งดัง ข้าวพันธุ์นี้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเขาจะปลูกทางภาคเหนือ แต่ที่พันธุ์นี้ก็ให้ท่านลอง ลองเข้าไปดูนะครับใน ใน Lazada หรือใน อะไรเนี้ยนะครับก็ลองไปดูนะครับคงในอินเทอร์เน็ตในอะไรเนี้ยนะครับก็คงจะมีคน ขายพันธุ์อยู่นะครับก็คงมีขายพันธุ์อยู่นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าจะให้ผลผลิตไร่ละเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกว่าผลผลิตนะให้สูงแน่นะครับสูง แต่ผมไม่ได้บอกว่า ให้ไร่ละเท่าไหร่นะครับ ผมจะบอกผมจะพูดถึงเหมือนที่ข้าวเราทำอยู่ทุกวันเนี้ยนะครับบางคนก็ได้ไร่หนึ่ง ห้าสิบถังหกสิบถังก็มีนะครับเจ็ดแปดสิบถังก็มีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่กับที่การปฏิบัติด้วย ครับมันซึ่งอยู่ที่กับการปฏิบัติด้วยนะครับผมจะไม่ได้บอกนะครับผมจะไม่ได้บอกว่าไร่หนึ่ง ได้กี่ กี่ถังได้กี่กิโลกรัมได้กี่ตันเนี่ยผมไม่พูดนะครับมันอยู่ที่ด้านการปฏิบัติของเรานะครับ แต่ผมยอมรับว่าให้ผลผลิตสูงนะครับสูงสูงแน่นะครับ แต่รวงเขาจะไม่ยาวนะครับรวงเขาใหญ่นะครับรวงเขาใหญ่ รวงเขาไม่ยาว และแง่รวงเขาเยอะนะครับเม็ดเขาซ้อนกันนะครับเม็ดเขาจะไม่ได้ต่อกันนะครับข้อเด่นสำหรับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือเลยนะครับนี่ผม ผมขอบอกให้ให้ ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับซึ่งโด่งดังมากข้าวพันธุ์นี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือเลย ในเมื่อสีเป็นข้าวสารมาเนี้ยนะครับ เม็ดข้าวเขาจะไม่ค่อยหักแล้วเม็ดข้าวเขาจะขาวเลยขาวนะครับขาวกว่าข้าวเหนียวธรรมดานะครับ กินก็นุ่มนะครับ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าผมบอกว่าผลผลิตนะสูงนะสูงแน่นะครับแต่ผมไม่ขอตอบว่า หนึ่งไร่ได้กี่ตันได้กี่กิโลนะครับได้กี่กิโล ถ้าท่านผู้ชมไปปลูกเนี้ยนะครับ คนไหนเห็นเนี้ยนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี้ย รับรองมีคนชอบแน่นอนนะครับสำหรับข้าวพันธุ์นี้ ต้นแข็งมากนะครับทนต่อโรคต่อแมลงนะครับ ทางที่ดีถ้าท่านที่จะปลูกเนี้ยผมขอแนะนำให้เป็นที่ลุ่มนะครับอย่าปลูกที่ดอนนะครับอย่าปลูกที่ดอน ถ้าปลูกที่ดอนเนี้ยเป็นนาปีเนี้ยนะครับถ้าน้ำถ้าไม่ถึงความอุดมสมบูรณ์เนี้ย มันจะยืดเยื้อไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันเลยนะครับสำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับ แล้วข้าวเขาก็ไม่ล้มนะครับสำหรับที่ลุ่มเนี้ยที่มีปัญหาเรื่องน้ำเนี้ยนะครับ ข้าวพันธุ์นี้ใช้ได้เลยนะครับ คือเราแก้ปัญหาทาง เรื่องเรื่องข้าวล้มนะครับนี่แถวบ้านผมเขาก็ทำอยู่ทำทำเยอะเลยนะครับทำเยอะนะครับ สำหรับข้าวพันธุ์นี้นะครับ ผมขอย้อนไปตรงพักหลังเนี้ยนิดนึงนะครับเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีหลังเนี้ยนะครับ ช่วงราคาข้าวตกต่ำเนี้ย ข้าวพันธุ์อื่นเขาไม่ซื้อเลยนะครับเขาซื้อเฉพาะข้าวพันธุ์นี้เลยนะครับ เขาซื้อเฉพาะข้าวพันธุ์นี้นะครับสำหรับข้าวเหนียวข้าวพันธุ์อื่นเขาไม่ซื้อนะครับนี่ผมย้อนไปประมาณสัก สี่ปีหรือห้าปีที่แล้วมาเนี้ยนะครับซึ่งราคาตกต่ำเนี้ยนะครับราคาข้าวเหนียวตกต่ำเนี้ยนะครับเขาไม่ซื้อเลยนะครับอันนี้ ผมขอบอกให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับมีท่านผู้ชมผ่านมานะครับ ครับทีเนี้ยผมจะมาแนะนำนะครับผมจะมาแนะนำ สำหรับ การที่ เราเอาข้าวต่างสายพันธุ์ หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือข้าวอะไรก็ช่างนะครับในเมื่อต่างสายพันธุ์เนี้ยนะครับ ที่บ้านเรายังไม่เคยปลูกเหมือนผมพูดไว้ ครั้งแรกเนี้ยนะครับ ท่านให้ควรศึกษารายละเอียดก่อนนะครับก่อนรายละเอียดก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะปลูกเนี้ยนะครับ ซึ่งผมเป็นห่วงว่ากลัวมันจะมีปัญหานะครับกลัวมันจะมีปัญหา นะครับหนึ่งนะครับปัญหาที่มันจะเกิดเนี้ยนะครับ เราทำแล้วมันจะเกิดการเสียหายไหมนะครับถ้าเรารู้นะครับ ถ้าท่านใดไม่ไม่นั่นก็ขอให้ย้อนไปดู คลิปวิดีโอผมผมทำไว้คลิปหนึ่งของมันจำเป็นต้องมีของจำเป็นต้องใช้นะครับ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับ ให้ให้ให้เข้าไปดูนะครับ มันมันมันไม่ได้แตกแตกต่างกันกับ คลิปนั้นเลยนะครับที่ผมทำไว้ในเมื่อเราไม่รู้รายละเอียดนะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมไปดูคลิปนั้นนะครับ เป็นเป็นประกอบนะครับ สำหรับคำแนะนำผมเนี้ยนะครับคือหนึ่งนะครับ เราต้องการไม่ให้เกิดปัญหานะครับ สองนะครับ เราต้องถ้าเราทำเนี้ยนะครับเราทำข้าวเนี้ยนะครับ ซึ่ง เราต้องทำเพื่อขายนะครับ เราต้องทำเพื่อขายแล้วเราต้อง คำนึงถึงว่าทำแล้วเราจะไปขายที่ไหนแล้วจะไปซื้อใครจะซื้อนะครับอันนี้คือคือคือปัญหานะครับ อันนี้คือปัญหาควรควรศึกษาตรงนี้นะครับควร ควรให้รายละเอียดนะครับ บางทีเนี้ยเราทำมาแล้ว อาจจะมาสร้างปัญหาให้เราก็ได้นะครับอันนี้อันนี้ผมผมเตือนผมฝากไว้นะครับ ผมฝากไว้ต้องควรคิดให้ต้องควรคิดให้ให้รอบด้านนะครับควรควรคิดให้รอบด้านนะครับ ที่ผมปลูกเนี้ยนะครับตอนนี้ผมเลิกไปละนะครับแล้วผมสีขายเองนะครับ ผมสีขายเองผมสีเป็นข้าวสารขายเองนะครับ แต่ผมซื้อมาผมซื้อลงสีมามันไม่มีเครื่องคัดนะครับตอนนี้ผมก็เลย เลิกปลูกเลยนะครับมันมันคัดไม่ได้สีออกมาก็เป็นข้าวสารเลยนะครับผมเป็นงาน ผมมานั่งคัดนะครับผมก็เลยไม่ ไม่ได้ปลูกนะครับ อันนี้ให้ให้เข้าใจนะครับ แต่สำหรับที่ใครอยากจะปลูกนะครับไม่ว่าข้าวพันธุ์อะไรเนี้ยนะครับ ผมแนะนำให้เราซื้อ ไม่ต้องไปทำเยอะนะครับเราเอาซื้อไปแค่ทำพันธุ์แล้วเราจะได้ไป รู้ไปศึกษาในข้อมูลตรงนั้นนะครับ ดูการ อาการของเขาว่ามันมีอะไรจะแตกต่างมันมีอะไรที่เราควรระวังนะครับคือคือการเรียนรู้นะครับคือการเรียนรู้นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ทีเดียวใส่ไปสองไร่สามไร่นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำเลยนะครับการการ ทำพันธุ์ข้าวอย่างเงี้ยนะครับแค่ห้ากิโลนี่ก็พอละนะครับถ้าเรามีเวลาดำเนี่ย ห้ากิโลเนี่ยดำดำได้ก็ไม่ต่ำสองงานละนะครับไม่ต่ำสองงาน หรือสองร้อยตารางวาเนี่ยยังไงก็ได้นะครับแต่ให้หว่านห่างๆนะครับ หว่านห่างๆหว่านห่างได้เท่าไรยิ่งดีแล้วดำแค่ต้นเดียวเนี่ยนะครับ แค่นี้ก็พอละจากห้ากิโลเนี้ยถ้าเป็นข้าวพันธุ์เนี้ยนะครับ ยังไงก็ได้ผมให้เลขศูนย์เติมไปอีกสองตัวเลยนะครับแค่ห้า ห้ากิโลเนี่ยท่านจะได้ไม่ต่ำ ห้าร้อยกิโลสำหรับข้าวพันธุ์เนี้ยนะครับ ยังไง ท่านก็ได้แน่นอนนะครับเผลอๆท่านอาจจะได้ เป็นเจ็ดแปดร้อยหรือเป็นตันเลยนะครับสำหรับที่ท่านอยากจะทำนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าข้าวพันธุ์อะไรนะครับผมผมอยากจะให้ให้ให้ทำอย่างนี้ โดยโดยไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องไปใช้ หันข้าวเยอะๆเราก็ใช้เวลาหน่อยแล้วเราก็ศึกษา ของความเป็นไปได้นะครับอันนี้ผมก็ถึงว่าอยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้ได้รู้นะครับ อันนี้นะครับผมก็ เลยมาทำเป็นวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ ชมหลายท่านหลายคนนะครับ ก็ ในการที่ข้าวต่างสายพันธุ์ที่เราจะไปทำในพื้นที่ของเรานะครับข้อควรระวังคืออะไรนะครับ ครับก็ประมาณ ครับทีนี้ผมก็อยากจะมาบอกว่านะครับถ้ากรณีทำนาปังเนี้ยนะครับทำฤดูนาปังเนี้ยนะครับ ข้าวเขาก็อายุ ปกตินะครับก็อายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณร้อยร้อยสิบห้าวันถึงร้อยยี่สิบวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมันมัน ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกขเจ็ดสิบเก้านะครับถ้ากขเจ็ดสิบเก้าถ้าใครทำก็นาปีนะค่อนข้างจะ อายุยาวหน่อยนะครับแต่นาปังเนี้ยอายุจะสั้นนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับเข้าเข้าสายพันธุ์เนี้ยนะครับถ้าเปรียบ เสมือนว่า นาปีนาปังเนี้ยนะครับนานาปังเนี้ยนะครับเขาจะออกปกตินะครับจะออกไวกว่านะครับจะออกไวกว่านาปีนะครับ สำหรับข้าวเขี้ยวงูเนี้ยนะครับจะอยู่ประมาณ ร้อยสิบห้าวันถึงร้อยยี่สิบวันเนี้ยก็แค่ประมาณนี้นะครับเขาจะออก รวงอายุการเก็บเกี่ยวของเขาจะสั้นลงกว่านาปีนะครับก็เหมือนคล้ายๆเหมือนกขเจ็ดสิบเก้าอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจนะครับ